คำสั่งกระทรวงการคลังเนี่ยถูกเพิกถอนโดยคำสั่งของศาลปกครองคำสั่งกระทรวงการคลังที่ให้คุณยิ่งลักษณ์ชดใช้ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทเนี่ยเป็นคำสั่งที่ศาลปกครองนั้นได้สั่งให้มีการเพิกถอนเพราะฉะนั้นเอาจริงๆเนี่ย การที่ศาลปกครองพยายามชี้แจงว่าศาลปกครองไม่ได้เป็นผู้ซึ่งออกคำสั่งให้ยึดทรัพย์อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือศาลปกครองก็อาจจะชี้แจงแบบนั้นได้แต่ว่าโดยวิธีการเสพข้อมูลของสาธารณชนโดยทั่วไปหรือแม้กระทั่งสื่อสามัญชนที่อาจจะมีประสบการณ์ในการอ่านคำวินิจฉัยศาลมาพอสมควรแล้วเนี่ยและแน่นอนนักวิชาการที่จบนิติศาสตร์มาในมหาวิทยาลัยหลายแห่งเนี่ยผมก็ไม่เห็นเมื่อวานนี้ว่ามีปฏิกิริยาที่มองว่าสิ่งที่ศาลปกครองชี้แจงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตรงตามที่ชี้แจงอันนี้ผมพูดทั้งหมดนี้ด้วยความเคารพต่อศาลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นด้วยกับศาลปกครองที่ชี้ว่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยปล่อยปละละเลยจริงผมแค่เห็นต่างในมุมของว่าควรที่จะยึดทรัพย์หรือไม่ยึดทรัพย์จากอดีตนายกผมมองว่าไม่จำเป็นต้องยึดทรัพย์จากอดีตนายกแต่ว่าผมมองว่ามีการปล่อยปละละเลยหรือถ้ายึดก็ต้องยึดในระดับซึ่งที่เขาสามารถจ่ายได้ประเด็นก็คือว่าในการแถลงข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยในการที่คุณยิ่งลักษณ์ถูกกระทำเนี่ยโดยอำนาจทางการปกครองซึ่งไม่เป็นธรรมเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นในยุคสมัยที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกคำสั่งนี้ออกมาเป็นการกระทำที่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาถูกยึดเกินควร เพราะฉะนั้นเมื่อศาลสั่งยกเลิกเพิกถอนคำสั่งนั้นมันก็คือเพิกถอนคำสั่งนั้นไงคือในรายละเอียดของคำวินิจฉัยเนี่ยที่ผู้พิพากษาทำการแถลงการออกมาเนี่ยดันไม่เขียนไงว่าเป็นการแก้คำสั่งกระทรวงการคลังไงคือคุณเก็ตผมไหมอันนี้คือคุณจะไปถามคนซึ่งเป็นด็อกเตอร์ด้านนิติศาสตร์ในประเทศไหนก็ได้หรือคุณไม่ต้องถามก็ได้คุณถามผมก็ได้ประเด็นคือมันไม่ต่างกัน issue ก็คือว่า คือแน่นอนเวลาศาลเขาออกคำสั่งอ่ะก็ต้องทำตามเพราะว่าเราอยู่ในโลกซึ่งมี rule of law เราไม่ได้อยู่ในโลกของทรัมป์ซึ่งไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลอ่ะประเทศไทยก็มีจรรยาบรรณในการประกอบอาชีพของคนทุกๆคนก็คือเราเนี่ยจะไม่พูดกันว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลเราไม่ทำเช่นนั้นเพราะฉะนั้นคำสั่งของศาลเนี่ยก็ต้องทำตามแต่ประเด็นก็คือว่าการ critique ไปถึงวิธีการออกคำสั่งเนี่ยผมคิดว่ามันก็ทำได้เพื่อให้ในอนาคตการออกคำสั่งจะได้ถูกวิจารณ์น้อยลงคือประเด็นก็คือว่าเมื่อวานนี้เหมือนกับว่าที่พยายามชี้แจงเนี่ยคือไม่ได้มีคำสั่งใหม่ให้ยึดทรัพย์มันเป็นคำสั่งของกระทรวงการคลังเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังซึ่งจะไปตามยึดทรัพย์หรือให้ชดใช้ แต่ว่าถ้าไปอ่านดูในการแถลงการเนี่ยมันดันเขียนอย่างชัดเจนว่ามีการเพิกถอนคำสั่งเดิมที่บังคับชดใช้ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทเมื่อเพิกถอนคำสั่งนั้นและไม่ได้เขียนว่าแก้จาก สามหมื่นห้าพัน เหลือ หนึ่งหมื่น เขียนเองว่าเพิกถอนเพราะฉะนั้นเมื่อเพิกถอนคำสั่งนั้นที่ยึดอีกรอบเนี่ยมันก็คือคำสั่งใหม่ไงนี่พูดจากคนซึ่งมองว่าคุณยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลยนะเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้รับคำเตือนเรื่องโครงการจำนำข้าวจริงๆเยอะแยะมากมายตั้งแต่ก่อนเป็นนายกจนหลังเป็นนายก ท่านก็ไม่ได้สั่งระงับเพราะฉะนั้นสำหรับผมคือคือ negligence คราวนี้มันมาถึงรายละเอียดละรายละเอียดก็คือว่าคลังออกคำสั่งซึ่งมิชอบด้วยกฎหมาย ในสมัยพลเอกประยุทธ์ และคำสั่งนั้นละเมิดสิทธิ์ต่อสามีคุณยิ่งลักษณ์อย่างชัดเจน ตามที่ศาลปกครองชี้ให้เห็นละเมิดสิทธิสามีคุณยิ่งลักษณ์ เพราะไม่เปิดโอกาสให้สามีคุณยิ่งลักษณ์กันส่วนไว้เลยทรัพย์สินคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นสินสมรสด้วยถูกยึดหมดหกร้อยกว่าล้านโดนยึดหมด ขายทอดตลาดไปแล้วในบางส่วน คำสั่งศาลปกครองชี้ชัดว่านั่นเป็นการละเมิดสิทธิ์ของสามี นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือศาลปกครองดันสั่งให้มีการเพิกถอนคำสั่งเดิมของกระทรวงการคลังเสร็จแล้วในวันถัดไปศาลปกครองส่งเจ้าหน้าที่ออกมาให้ชี้แจงว่า ไม่ได้มีคำสั่งใหม่จากศาลให้ยึดทรัพย์ แต่ผู้ซึ่งชี้แจงก็ไม่ได้บอกไงว่าเป็นการแก้คำสั่งเดิมเพราะว่าพูดเช่นนั้นไม่ได้เพราะว่าในแถลงการในวันก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเพิกถอนคำสั่งเดิมคือเมื่อเพิกถอนคำสั่งเดิมแล้วไม่ได้เป็นเพียงการแก้พวกมันแก้ไม่ได้ ใช่ไหมเอา liquid paper มาป้าย สามหมื่นห้าพัน แล้วแก้เป็น หนึ่งหมื่น ก็ก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นไง ก็ดันบอกเองว่าเป็นการเพิกถอนคำสั่ง เมื่อเป็นการเพิกถอนคำสั่งแล้วที่ยึด หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทใหม่เนี่ยถ้าไม่ได้เป็นคำสั่งศาลแล้วจะบอกว่าเป็นคำสั่งกระทรวงการคลังเนี่ยมันเป็นคำสั่งกระทรวงการคลังที่ลอยมาจากไหนล่ะ เมื่อศาลสั่งให้ชดใช้คุณยิ่งลักษณ์โดยตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องได้รับการทวงเงินส่วนนี้จากกระทรวงการคลังแหละในไม่ช้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีคลังพิชัยชุนหวชิระหรือท่านปลัดกระทรวงการคลังชื่อใดก็ตามเนี่ยก็ต้องทำเรื่องไปที่พรรคของคุณยิ่งลักษณ์ให้คุณยิ่งลักษณ์มาชดใช้เงินในส่วนนี้แหละ หนึ่งหมื่น กว่าล้านซึ่งคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ชดใช้ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีมีเงินระดับนี้คุณยิ่งลักษณ์มีเงินหกร้อยสิบล้านบาททรัพย์สินทั้งหมดทั้งที่ดินทั้งหุ้นทั้งตราสารหนี้ทั้งรถยนต์ทั้งนาฬิกงนาฬิกาเนี่ยและเป็นทรัพย์สินที่กรมบังคับคดีและกระทรวงการคลังกรมบังคับคดีเนี่ยไปอายัดมาแล้วไปยึดมาแล้วกระทรวงการคลังยังไม่ได้นำไปขายทอดตลาดทั้งหมดแต่ว่านำไปขายทอดตลาดบ้างแล้วน่าจะใช่ พูดง่ายๆก็คือว่ามันไม่มีอะไรให้ยึดเพิ่มและเขาก็ไม่มีเงินซึ่งจะมาจ่ายเพิ่มญาติพี่น้องเขามีเงินไหมมีแต่ว่าเขาไปเอาเงินญาติพี่น้องมาจ่ายเพิ่มไม่ได้เขาไม่มีสิทธิ์ไปไปเอาเงินคนอื่นมาจ่าย งั้นเพราะฉะนั้นโดยสถานะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาก็ไม่สามารถจ่ายเพิ่มได้ไง แต่ไม่เป็นไรแต่กระทรวงการคลังก็ต้องทำเรื่องในการ ในการที่จะทวงเงินซึ่งเขาก็คงจะต้องทำ แล้วมันเป็นการทวงโดยพิธีการเพราะว่าถึงเวลาคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ไม่สามารถจ่ายได้ยกเว้นซะว่าในกรณีที่ตลกที่สุดสมมติว่าเขาต้องเอาเงินคุณทักษิณมาใส่ในบัญชีชื่อยิ่งลักษณ์พอใส่ในบัญชีเสร็จกระทรวงการคลังก็ดูดออกจากบัญชี คือทั้งหมดนี้มันเป็นมันเป็นพิธีกรรมแล้วหลังจากนี้มันเป็นคำสั่งยึดทรัพย์ซึ่งจะไม่ต้องยึดอะไรเพิ่มเพราะว่าเขาจะยึดมาหมดแล้วเท่าที่ยึดได้แต่ผมกลับมาที่ประเด็นใหญ่คือเรื่องนี้มันไม่ได้มีปัญหาในการที่ศาลปกครองวินิจฉัยว่าคุณยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลยโดยที่อ้างอิงคดีอาญาถึงแม้ว่าจริงๆแล้วคุณยิ่งลักษณ์เขาร้องในฐานะผู้ซึ่งถูกกระทำโดยคำสั่งทางการปกครองคำสั่ง ทางการปกครองจากสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ มันก็มีทนายคุณยิ่งลักษณ์ที่เขาสรุปเหมือนกันว่าเฮ้ยคุณยิ่งลักษณ์เป็นจำเลยเป็นผู้ซึ่งถูกกระทำเลยร้องเรียนคือคุณยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้ทำเรื่องไปที่ศาลปกครองเพื่อให้ศาลปกครองออกคำสั่งยึดทรัพย์อีกรอบ คราวนี้ไม่เป็นไรสมมติถือว่าถึงแม้ว่าศาลปกครองบอกว่าไม่ได้ออกคำสั่งยึดทรัพย์อีกรอบแต่ในทางปฏิบัติมันเปรียบเสมือนศาลปกครองสั่งให้ยึดทรัพย์อีกรอบและเมื่อในทางปฏิบัติมันเป็นเช่นนั้นเนี่ยกระทรวงการคลังก็ต้องปฏิบัติตาม